สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสำหรับกลุ่มบัตรคนจนนะครับหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมจะได้รับการเยียวยานะครับผมจากมาตรการเยียวยาโควิดรอบสามนี้อย่างไรบ้างนะครับจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับผมจะได้รับเงินวันไหนนะครับผมและจะได้รับกี่เด้งนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับมาตรการเยียวยาโควิดระลอกสามนะครับผมในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะเพิ่มวงเงินให้นะครับรวม สองพัน บาทนะครับผมแบ่งจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับโอนเงินครั้งแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็โอนเงินครั้งที่สองนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และยังไม่หมดนะครับผมยังมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะที่สาม ประชาชนนะครับ สิบสามจุดหกห้า ล้านคนนะครับผมให้เงินค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทนะครับเป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับผมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมจะได้รับวงเงินเพิ่มนะครับรวม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแบ่งจ่ายเดือนละ สองร้อย บาทนะครับเริ่มโอนเงินครั้งแรกนะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมแล้วก็ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวดีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ